สาวหน่อยมาขายอันนักร้องเสียงทองทั้งต้นไม้จักโต
ร้อยโต
ร้อยโตจักพัน
ห้าสิบ
สองโตพัน
บอตัวห้าร้อย
ตัวละห้าร้อยเออก็สองตัวพันบัดนี้เขาเอาหยังติดเอา
เอาตัง
ยางไหมแมันวะบ่เบื่อใส่ใส่มาให้ส้มอีหยังอยู่หัน
ตัง
พาไปส้มเนี่ยพาไปส้มเนี่ยตลาดแคมทางครับโอ้ยอย่าว่าตลาดเถอะไปอันห้านห้านห้านติดเองขายเองครับจักรจันน้อยเดี๋ยวพาเบิ่งอุปกรณ์นี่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 อันนี้เอิ้นหยังลานี่นี่นี่
บางตั้ง
เอามาโซ่เนี่ยมาโซ่เนี่ยนี่นี่
ตัง
ตัง
โดย
ยางไหมบ่
โดย
ใส่มันเหนียวซ้ำเลยยังนี่
ลองเบิ่งลูก
มันยังหมดแล้ว
อีหยังก็
มันยังหมดแล้ว
มันจะหมดแล้ว
โดย
บัดนี้เวลาไปติดเขาจะยินเสียงมันห้องบ่
โดย
สูงบ่
ตำแน่สูงแน่
นี่บ่นี่ไม่ไม่ซาวนี่นี่ไม่ซาวแล้วเด้อครับนี่
เลยกูแย่ปะเจาะจิกระโดดมันก็อยากลักลักมือ
จักรจัน อันนี้ลูกเบิดบ่
หลาน
หลาน
หลาน น้ำกันอยู่บ่นี่น้ำกันอยู่บ่หรือคนละคน
กระโดด
คนละคน
คนละคน มาซื้อซอยผู้ละห้าสิบพันมา
อ่า
สามคนกับสามธง
สามคนกับสามตัว
สามคนกับสามถุง
อืมอันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่ง
โอ้อันนั้นน้ำเจ้าหนึ่ง
โดยแม่
เอาเอา สองเจ้านี่ก่อนแต่มีประมาณได้ห้าสิบพันจกมาจกมาเสื้อซอยใหญ่แล้วนี่เอาไปเฮ็ดจังไหนกิน
ทอดเอาก็ได้คั่วก็ได้กินดิบก็ได้กินบ่เบื่อหรอกเออมันจะมัน
พอดีจ่ายค่าเขาวเลย เอา
ให้พันทอน
ทอดเอาคอยหาที่ข้าว
ขายจักรจันเอาติดได้ก็เอาใส่ในของแล้วก็มาใส่ถุงใส่ถุงไว้กระบินหนี้ก็มีคือบ่มัดแหน่เอี้ย
มัดกันอากาศบ่เข้ากันก็ได้นะ
บ่
ตายมันหอนเนาะ
เออมันโห
เอาไว้หลังรถแป๊บเดียวมันยังตายเลย
ใส่ใส่ห้องลงมา
ได้ละถุงได้นั่นแหละนะ
ต้องและเลย
สองถุงนี่บ่
จะซื้อว่าอย่างไหน
ต้อย
ซื้อต้อย
ต้อย
ซอยคนนั้นเนี่ย
ดาว
ดาว
ซื้อดาวก็ซื้อซอย
ซื้อดาวก็ซื้อซอยอยู่เฮียนอยู่สั้นใด
บริเฮีย
บ่เลยเฮียน
เนี่ย
ออกแล้ว
เขาไปติดไก่ว่าจังไดหรือแถวแถวนี่
อยู่หน้า
ติดอยู่หน้าเลย
โดย
มันห้องหลายบ่
ลายแน่
ก็บ่ได้หลายหั้นแหละมันติด
โอ้มือนึงในว่านี่ร้อยโต
มือหนึ่งอะเออก็ได้อยู่
สองร้อย
มือนึงในสองร้อย
โดยโดย
โอ้ได้หลายอยู่เด้
โอ้
น้อยก็ดอยเนาะ
โอ้ ไปกันจนเมื่อยให้กัน
สองร้อย
คนติดกันหลายปะ
เออหลายอยู่
มีคนไปติดหลายอยู่
ขายมาจักปีล่ะ
แต่ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งขายตลอดเนาะคือแบบ
โอ้ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
มีปีละเทือ
ขาย
มา
ปีละเทื่อ
ปัน เอาให้
ที่จะได้ขอบใจเด้อ
ขนมจากไทยแซ่บ
แบ่งกันกินได้แบ่งน้อง
ขอบใจเด้อ
ๆปันกันเด้อ
กินนำเด้อ
โดย
โด
ไปน้ำกันอยู่บ่น่ะก็ไปน้ำอยู่บ่น่ะ ผู้ใดก็ไปติดน้ำกันบ่
โอ้ย
โอ
ไปแล้วดู
้ แวะกระบ่าวนายซื้อจักรจันทร์ซอยเพิ่น ติดมาเองเอาตังติดธรรมชาติอันยางไม้ใส่กับน้ำขี้ย่าง แล้วก็หยวกหยวกหยวกมันเหนียวเหนียวก็ไปติด
บ่แม่นบ่แม่นยาง อันนี้กระนูที่
ช่วงสวยๆเนี่ยมันก็จะห่อง
ที่หยังเขาเอายางอหย่างติด จะเอายางหยังติด
ยางต้นไม้นะเราแก่บ่ได้แก่อะไรอยู่บ่แก่บ่ได้ส่งขึ้นไหม
อ่ะว่าแม็กเอาขนมให้เพิ่นกินครับนะ
โอ้ได้ โอ้ดะโอ
เอ้้ยแซ่บได้ซาเขียวนี่
ย สุดยอดเลย ปั่นน้องพร้อม เสียบังอีหละ
ปันน้องแล้วก็ปันเฮานำเด้อ
ตัวได้ใส่บ่ เจ็บแล้วมันโอ้ย
แซ่บอยู่บ่ไอ้ล่ะ
ใช่
พอสิพากันออกไปเก็บอันนอนขี้เหล็กเด้อครับ
เอ๊ะ
สนมสนม หนอนอยู่ต้นขี้เหล็กเขียวๆนะ นี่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 เห็นว่ามันไต่ขึ้นมานี่อยู่ขอบนี่นี่ จังซี่ก็กินได้สบ่ มันบ่ทันเข้าฝัก
เออ
หรือเอามาไว้ก่อน
เอามาไว้
เอามาไว้ให้มัน
จะกินเออ
ให้มันเข้าฝักก่อน
เออ
โอ้เอาไปไป ยังมันคำเพิ่นจะพากันไปเก็บครับ
ไปเด้อ
พุ่นละคำถนนไปพุ่น
ใจไปใจใจ
โดยโดยโดย ทำมาหากินไปครับ พากันไปเก็บหนอนขี้เหล็กครับ ตลาดน้อยแคมทาง ได้ยังงูมาหอยอ่อนต้นเอ็นเตียนอยู่ มือป่า คัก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  โอ้โห จักพัน
สองแสนห้า
สองแสนห้าปลาในเซ่หยังพ่อ
ไปไหน
ปลาในเซ่ปูนเท่านี้ครับ
โปน
ยังเป็นใหม่อยู่ครับยังอ่อนๆอยู่
ไม่ไม่แล้วเอามา
มาใหม่ๆเลย
กอมาเมื่อกี้ลูก
แค่จังไหนเอา
เอามอง
มองใหญ่เลย
มองแปะไปแล้ว
สองแสนห้า
จ้า
ต้มให้น้ำ บ่ได้ต้มให้
อยู่หมอ
ตัวน้อยนี่เด้อ
เดี๋ยวน้อยก็แสนห้า
แสนห้าตัวน้อยนี่ครับ สองร้อยน้อยๆสองร้อยกว่าบาทเอ้ยนี่ก็ใหญ่กันปลายังเขาเอิ้น
สองร้อยกว่าบาท ปลาไหน
ปลาในนี่บ่คือเหย้าแท้ แต่มีหน่อไม้
ไม่คือปลาน้องนะปลาน้องมันสั้น
หม้อ
ปลาแช่มันยาวมันใหญ่
ถ้าปลาห้วยหนองมันจะตัวอ้วนๆเนาะ อ้วนๆกลมๆปลาเลี้ยงน่ะ อันนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
มันว่ายน้ำหลายบ่
จ้าจ้าจ้า
โอ้จักพันไม่เท่า
สามห้า
สามสิบห้าสารนี่ยังน่ะ
สารสวิง
การชีวี
บ่มีแล้วล่ะบ่มีบ่
บ่มีแล้ว
บ่มี มีบักแข่งมีหน่อไม้มีปลา แล้วก็มีอีหยังบุนี่
บอนบอนบอน
บอนบอนเน่น
บอนนิน
เฮ็ดจังไหนบัดนี้กิน
ต้มเอา
ต้มกินหยังมัน
แกง แกงเอา แกงปลา
แกงปลาแกงขนู
บ่เคยกินเด้อบาดนี่เด้อ
แกงเขียด
บอน เอาซื้อหน่อไม้นี่มา ถุงจักพันก็
สาห้า
ถุงเส้าหา
เจ้า
ห้องผู้ใดนี่
ห้องเฮาหมด
ห้องไม่เท่าไม่หยังสะ
หมดแล้วค่ะเอาเลย
หมดแล้วห้องไม่เท่าไม่หยัง
นี่นี่ของแม่เฒ่า
อันนี้ห้องเจ้าวะ
เออ
ใส่ห้องเจ้า
นี่
มาถุงคนละถุงมาซื้อซอยนี่ ห้องผู้ใดซะนี่
ห้องไม่
สิบพัน นี่ห้องแม่บ่ เอาบักแข้งหน่อไม้ ซื้อซอยเราแต่ว่าแม่เฒ่านี่เบิดแล้วผู้ชายนั่นขายปลา
แม่นแหละขายปลา
เมื่อเมื่อเป็นแบบนี้สมอแม่
แป้
เป็นตะเกิดบ่
โอ้งูตอด
งูตอด
งูตอด
งูเห่า
โอ้ยงูจงอางอ่ะ
แม่นแหละ
ป๊าดจักปีละแม่เป็นมา
หลายปีแล้ว
ประมาณสิบปลายปีแล้ว
บ่เขายืดได้ปะ
ไม่ได้
บ่ได้
งอแบบนี้ตลอดเลย
เออ
ติงนิ้วได้ปะ
ไม่ได้
ก็เลยได้ใส่ข้างเดียว ข้างนี้ก็ยุ่งสีซื้อนี่
เอออยู่ชื่อ
เอาไปหอยหยังได้อยู่
เฮ็ดบ่ได้
หอยถุงได้ปะ
หอยถุงบ่ได้แล้ว
บ่ได้
มันจังบ่
เออมันจัง
โอ้โชคดีเนาะเขายัง
ยังมี
บ่เป็นหยัง
ยังมีชีวิต
ยังมีชีวิตว่าไงซะงูจงอางนี่ตอด
เอาไว้บาง
บ่ทันนี่ไปแล้วเด้อเนาะ มามาซื้อซอยของแม่ใหญ่นี่
อ่า
ของแม่ใหญ่นั่นรวมเป็นเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า บอกเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
แล้วกี่จะชี้ชิบมันไม่ทัน
ว่า
เจ็ดสิบห้า
ห้าสิบไอ้ไงอันไหน
น้ำไม่ห้าสิบ
เจ็ดสิบห้า
เป็นเจ็ดสิบห้า
แม่
เออ
หาเองซะบ่
หาเองลูกเออ
น้องไม่อะ
เบิ่งมือมันก็หมดบาทหา
ไปมือเดียวน่ะ
มือเดียวนี่
เขาไม่ใหญ่เท่าใดก็
นี่
เอาอันนี้ห้องเราก่อน
ไอ้แต่หาหัว
ใจละลาย
เติมให้ให้เบิดเลย ให้เบิดเติมให้ เออ
ใจละลายลูก
ของแม่มีหยัง
นี่
นี่หน่อไม้
หน่อไม้สองถุง
มือนี่มีหน่อไม้ น้องเก็บเอามาฝาก หามาแต่ฝากโคกทงดงบดี เพิ่นหามาคือกัน ป่าย่านบ่มีแนวมองเฮ็ดกินครับอ้าว
อ้าวขอบใจแหละ
จ้าซื้อให้กำลังใจบ่ได้ต้มได้แกงก็สิไปยายเขานี่แหละ
แม่นแหละคือกำลังใจให้
ใจเด้อ
โดยเอาอยู่ดีมีแห้งปลานี่อุ้ยคักอีหลี ต้มซั่วนี่คือสิสดกากๆเลยลาบพร้อมเนาะ
ก้อยก็ได้
ก้อยก็ได้
แม่นแล้ว
อยู่ดีมีแห้งเด้อ